กิจกรรมสัมมนาประชาสัมพันธ์ Festival Economy และพัฒนาเครือข่ายผู้จัดงานสัญจรจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมา นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกล่าวต้อนรับในกิจกรรม สัมมนาประชาสัมพันธ์ Festival Economy และพัฒนาเครือข่ายผู้จัดงานสัญจรจังหวัดภูเก็ต โดยนายจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชนกล่าวรายงาน และนายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ประธานเปิดงาน พร้อมแขกผู้มีเกียรติ และตัวแทนกลุ่มชุมชนท่องเที่ยวจาก เจ็ด ชุมชนในจังหวัดภูเก็ต สื่อมวลชนเข้าร่วม ณ ห้องประชุมเพลานากัน โรงแรมรามาดาเจ้าฟ้าจังหวัดภูเก็ต โดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน สสปน หรือ ทีเซป มีภารกิจในการสนับสนุนส่งเสริมอุตสาหกรรมไม้ โดยบริการด้านการอุตสาหกรรมประชุม ด้านอุตสาหกรรมแสดงสินค้านานาชาติ อุตสาหกรรมไม้ในประเทศ และการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมไม้ โดยเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนา และสร้างมรดกทางเศรษฐกิจ ด้วยงานเทศกาล Festival Economy ให้กับเมืองและชุมชน ซึ่งการสร้างเมืองด้วยเทศกาลสู่เศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน เป็นหัวใจหลักของนโยบาย Festival Economy ที่จะนำเทศกาลขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยใช้อัตลักษณ์ของเมืองนั้น ในการออกแบบกิจกรรม เป็นเครื่องมือดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ ที่เป็นกลุ่มเน้นการเดินทาง เพื่อแสวงหาประสบการณ์รูปแบบใหม่ ซึ่งมีกำลังซื้อสูง มาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของเมือง ผ่านการจัดงานเทศกาลได้ เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อเปิดเมืองภูเก็ต ต้อนรับนักเดินทางในประเทศในอนาคตอันใกล้ โดยสสปน จะเป็นองค์กรที่มีบทบาทสนับสนุน และส่งเสริมให้เกิดงานมหกรรม และเทศกาลนานาชาติในจังหวัดภูเก็ต เพื่อขับเคลื่อนสู่ตลาดโลก ที่จะสามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจแก่ชุมชน และเมืองภูเก็ตอย่างแท้จริง